ครับลูกค้า เอฟ ซี ทุกๆท่านครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับใครที่เตรียมดินไว้เพาะปลูกนะครับไว้หว่านข้าวนะครับนัดก็มีโรตารี่นะครับหลากหลายค่ายนะครับมาแนะนำนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน บาทก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กจากค่ายนาซาตัวนี้นะครับเป็น แปดสิบ เซนไว้ใส่รถรุ่น B นะครับตีร่องอ้อยนะครับตัวนี้ แปดสิบ เซนนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับส่วนของฟาร์มเทคนะครับจะอยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับใส่รถรุ่น B นะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นหนึ่งเมตรสามสิบห้านะครับก็จะใส่รถรุ่น B เหมือนกันครับก็จะใส่พวกยันม่านะครับก็จะประมาณราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทหนึ่งเมตรสามสิบห้าจะมีแค่ของฟาร์มเทคเท่านั้นนะครับขยับไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นหนึ่งเมตรหกสิบเลยนะครับหนึ่งเมตรหกสิบก็จะเป็นตัวท้ายนะครับอ่า เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปดนะครับ Presenter S Plus นะครับ สีสันไม่เหมือนใครครับอ่าดีไซน์ฝาเป็นรูปตัว S นะครับโซ่ปรับตั้งอัตโนมัตินะครับรับประกันนะครับหนึ่งปีเต็มจากโรงงานหัวเกียร์ใหญ่ไม่กินรอบเครื่องนะครับใบหนาเจ็ดมิลนะครับตัวนี้นะครับราคาเราอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเดินทางนะครับมารับสินค้าเองทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับนัดมีส่วนลดให้นะครับเดี๋ยวส่วนลดเราพูดที่ท้ายคลิปตัวนี้เม็ดหกนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับนัดจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเออสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับขอประทานโทษอ่าโรตารี่นะครับก็จะมียอยนะครับแถมให้พร้อมแล้วก็ใบรับประกันนะครับให้นะครับหนึ่งปีเต็มนะครับมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะขยับขึ้นมาก็จะเป็น หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับก็จะเป็นหัวเกียร์ใหญ่เหมือนกันครับเหมือนกันนะครับจะเป็น เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้านะ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นรุ่น หนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับเมตรเก้าสิบนะครับก็ตัวเมตรเก้าสิบก็จะไปใส่พวกก้ำกึ่งหน่อยนะครับมันจะเป็นสิบแถวแล้วนะครับเป็นสิบแถวนะครับเก้า อ่าเป็นสิบแถวนะครับเป็นสิบแถวแล้วนะครับก็รับประกันหนึ่งปีเหมือนกันนะครับราคาก็จะอยู่ที่ อ่าห้าหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นสองเมตรเลยครับรุ่นสองเมตรก็จะอยู่ที่ราคา อ่าด้านหน้านะครับจะเป็นรุ่นสองเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสองเมตรลูกค้า รุ่นสองเมตรจะอยู่ที่ราคาหกหมื่น อ่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่นสองเมตรยี่สิบก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับค่ายฟาร์มเทคของเรานะครับมาอีกหนึ่งค่ายก็จะเป็นของค่ายนาซานะครับนาซาทำมาทั้งหมด สามรุ่น <coughs> สามรุ่นหลักๆด้วยกันก็จะมีแปดสิบเซนเมตรหกเมตรแปดแล้วก็สองเมตรยี่สิบนะครับจะมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับเมตรอ่าตัวแปดสิบเซนนัดพูดถึงไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นเมตรหกนะครับเมตรหกของเราจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพัน นะครับรับประกันหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ อ่าน้ำหนักเบานะครับช่วยในการลดน้ำหนักแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้นะครับตรงนี้ก็ฝากบรอยขาสกีนะครับ อ่ะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนเมตรแปดนะครับ ราคาเราจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เมตรแปดก็จะเป็นตัวนี้ครับขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ เมตรแปด ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ของสยามเพโตล่าเหมือนกันครับ เมตรแปดก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนเมตรหกก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับโรตารี่นะครับ ไว้ใช้งานจอบหมุนไว้ใช้งาน ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์หรือแท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หรือโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ